งานงานโคตรลามนะครับ จากสาเหตุที่วันนั้นอาจารย์แม็กเชื่อมไม่ได้ มันบางเนาะ เชื่อมไม่ได้วันเดียวดู ถอดล้อถอดแหนบ เปลี่ยนเต้า ล่าสุด ลามมาถึงถอดแหนบหลังแล้วครับ
แต่ผมว่าพรุ่งนี้ได้ถอดล้อ
<laughs> ดีไม่ดีอาจจะได้ถอดล้ออีกนะ <laughs> ล่าสุดตอนนี้อาจารย์แม็กต้องคลายคลายแหนบหลังแล้วเนื่องจากว่าไอ้ตรงเนี้ย แหนบมันบิดนะมันบิดมันบิดมาชน ชนตรงนี้ ทำให้เราใส่ ใส่ใส่ตรงเตงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันชนมันมันจะเอียง มันจะเอียงมาอยู่ประมาณนี้ครับ เราต้องแก้ไขด้วยการ ตีแหนบไอเดี๋ยวเรา ขยับ เต้าแหนบกลับไปอีกนะครับตอนนี้ก็อาจารย์แม็กก็ ดำเนินการคลายเต้าแหนบก่อนนะครับ ให้มันหลวมแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยับกลับไปใหม่นะครับ โอ้ย แค่สาเหตุเนื่องมาจากแค่ออกไม่ได้เอง ล่อกูไปห้าพันกว่าเลยแม็กคนนี้ <laughs> ฮะ เชื่อม เชื่อมไม่ได้ทีเดียวเองเนี่ย ล่อค่าอะไรไปห้าพันกว่าแล้วลื้อรถมาครึ่งครึ่งครึ่งคันแล้วนุ้ย เอาเอาเอาไม่เป็นไร
ดีไม่ดี
มันหมกมานานแล้วไง จัดไปจัดไป ก่อแกกได้แล้วมั้งแม็ก
ยัง
อ่าอย่างนั้นขันไปก่อน
หมกจนสุกแล้วอ่ะ
ฮะ
หมกจนสุกแล้วอ่ะ
หมกจนสุกแล้วไม่ได้แล้ว <laughs> ท่านี้ต้องต้องรื้อจัดระบบใหม่ ครับ ลูกนี้ก็ซื้อมาสิบปีได้แล้วตะเกียบ ได้แล้วเนาะสิบกว่าแล้วเนาะ สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ ลูกลูกคันนี้ก็ซื้อมาสิบกว่าปีแล้วนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกนี่แหละแต่ฝั่งนู้นก็ดูทรงแล้ว ก็
พ่อก็แก่งเลย
ดูทรงแล้วฝั่งนู้นก็เสียแล้วล่ะครับดูจากลักษณะแล้วเอียงทะเลเท่แล้วเรือกลาง อาจารย์เกียรติบอกว่าใช้ให้พังไปเลยใช่ไหม ใช้พังไปเลยแล้วค่อยเปลี่ยน เพราะว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน
ยังไงต้องถอดสองร้อยอีกเหรอวะ
ยังไงก็ต้องถอดอีกเปลี่ยนใช้เละไปเลยครับ
ถอดคู่เลยดีกว่า
ถอดไม่ได้ไม่ได้อันตราย เอาคำไว้ลอง
แต่ล้อนี้ไม่แน่
ทำไมอ่ะ
ล้อนี้ไม่แน่
ถ้ามึงจะถอดล้อแล้วมึงต้องใส่ล้อนี้ก่อน มันอันตรายถอดเยอะจัด
ค้ำเอาไอ้ที่ค้ำมาห้อยเลย
นะ
ห้อยตูดเลยเหรอ
เราไม่ได้มีแม่แรงเยอะขนาดนั้นนะสิ
มันไม่มีที่ค้ำของเขาอะค้ำตูดอะ
เอออย่างอันเนี้ยอันเนี้ยมันค้ำแค่เสื้อเผา อันเนี้ยใช่ไหมมันค้ำแค่อันนี้แต่ถ้าเราถอดล้อเนี่ยมันมันทั้งคันเลยนะ
มันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย
แต่มันอยู่ฝั่งเดียวกันหมดไม่ได้ ตอนนี้อาจารย์แม็กบอกสบายแล้วเอาแค่ แค่หัวเสมอนะแม็กโอเคได้ละพอแล้ว โอเคจัดไปจัดไป วันนี้
เคาะเคาะมามันมาไหมแม่
วันนี้ถ้าจะเสร็จไหมอาจารย์แม็ก เสร็จ
ต้องเสร็จ
ต้องเสร็จพรุ่งนี้มีงาน
พรุ่งนี้นอน
พรุ่งนี้นอน <laughs> พรุ่งนี้นอน จัน
ไอตอนนี้ไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นไหวไหม
พรุ่งนี้เช้าตื่นไหวเปล่าไม่รู้ จัดไปจัดไปกูก็ โอ้ยหมดแรงแล้วหลายวันแล้วหลายวันติดแล้ว โต๊ะนั่งราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบ แจ๋ว